นี่ ยิ้มจึง
พบคีย์บอร์ดอยู่ เอามาดู
เตรียมเครื่องเด้อพี่น้อง
เปิดฟ้าเลยมั้ง
เตรียมเครื่อง
นี่คือแค่ได้ฟ้า
ไหว้เจ้าที่นะคะ
เออ
ไว้คืนนี้ราบรื่นครับผม
ว่าจะคนพูดละสามดอก
ครับ
ไหว้แล้วนี่ก็ท้องฟ้าแบบ ปลอดโปร่งแจ้งเลยแบบนี้
กูแล้วกับสิเป้าออกให้
แม่น อืม
จุดตรงนี้ ดุดดุดนี่กันเอาจุดดุดนี่กันเลยข้างนอกกัน
สั้นลงนะจุดถูกนะเออ
เออออกจากหันจะได้
อ๋อ
ครับ พอละ เออก็ถือเป็นขึ้นเลย
บ่ปักเลย ถืออันนี้แหม
เสียงมาได้ไหน
ของหวานของข้าว อาจารย์สาธุนะครับผม
ขนมหวานน้ำแดงผลไม้
คุณนี่ไปได้ปะนะ
แล้วก็มีเหล้า
ยุ้ย
ดอกไม้ดอกไม้ ขนมหวานเตรียมพร้อมเบิด มื้อนี้ล่ะท้องฟ้า แจ้งแน่นอน
ถือถูกไปเด้อ เราได้จุดแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสัพเพกาเมจะรูเปกิริสิกระตะเตจันตะริเขวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรวนะกหเนเคหะวัตถุหิเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชระทรวิสเมยะขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทะโวเมสุนันตุอายะจนะกโรอะยัมภทันตาอายะจนะกโรอะยัมภทันตาอายะจนะกโรอะยัมภทันตา วันทิตวาอาจาริยะปาทังเมสะกริยะสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาศสันติสิริเทพเอยะวิโยทยมังมเหสุลังปตวสังวิสุเทเวสะสัพโพธิพยะสังเคมันตุมาลาสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีปุงภารีตังเปยะปริวราเอหิสัตยะอาคัจฉัตตุปรุปุญชันตุสวาหายะ นะมามิศิลาสานาโคปัทวียังปริภาระโตสุขสัมปติสัพพตา ดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายลุขะเทวดาอากะเทวดาภูมิเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมราช อีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้บ้านอีสานนครศรีแห่งนี้เด้อ เมื่อนี้ลูกเต้าเล่าหลานชาวคณะ โตเกียวบันเทิงศิลป์มีนาย ชื่ออะไร
ทิติวุฒิครับ
เออเพิ่นได้มาใช้สถานที่นี่เป็นสถานที่ไลฟ์สดในการแสดงเด้อขอให้เทพเจ้าเราเทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นพระภูมิเจ้าที่ในสถานที่นี้ก็ดี โปรดระบุเห็นมาลูกเต้าเหล่าหลานได้นำเครื่องมาสักการะบูชา อันนี้ซึ่งผลไม้และขนมและสุรา และน้ำแดงและน้ำทั้งบายสีธูปเทียนมาสักการะแก่ท่าน ขอให้ท่านจงมารับเอาเครื่องสักการะบูชาของลูกของหลานเจ้าคณะโตเกียวบันเทิงศิลป์นี้ การแสดงมุนีสิบบันสาหาบันลือยตโปมันนามจิตปานานาย ยะสิมีอันตรายจะมาเกิด ว่าถ้าไพ่ก็อย่าให้มีฝนก็อย่าให้มีเด้อมื้อนี้ก็ให้ปัดไปกันนี้ออกจากบริเวณนี้สากร ให้ลูกหลานแสดงไปจนว่า จบปุละเด้อปู่เอ้ยจังค่อยให้คันสิตกอีหลีก็ได้ก็ให้ ตกบรรลูกหลานเล่าเศร้าแสดงปุละจังค่อยตกเด้อ คันบ่มีก็ให้มันอย่าให้มันมาไกลเด้อปู่เด้อ
เดี๋ยวไปบักเทิง
แดดออกแล้วพี่น้อง
อันนี้ลูกหลานจะได้ขอถวายเครื่องสักการะเด้อบัดนี้
ป๊าด
ว่าตามเรื่องนะโมเม
ฟ้าเปิดแล้วพี่น้อง
นะโม
นะโมเม
ภูมิเทวนัง
นะโมเม
ภูมิเทวานัง
ภูมิเทวนัง
ชัยมังคลัง
ชัยมังคลัง
ไสยปังคลัง
สังคละ
สังคระ
วันทนัง
วันทนัง
วันทานัง
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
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 ปัทวีคงคา
ปัทวีโท
ปัทวี
พระภูมิเทวา
คา พระภูมิเทวา
มรุขเทวา
มรุขเท
มนุ
ขมามิหัง
วา ข้ามาวิหังสาธุ
เอาแดดออกเลยล่ะ
ปาด
ไม่เปิดค่ะ
แดดออกแล้วพุ่นนะพี่น้อง
ฟ้าเดี๋ยวออกเลยบัดนี้
เบิง
เขาจะบอกจบซะ
พุ่นนะฟ้ากำลังเปิดแล้ว
ตก
อืม สาธุ สาธุ ฟ้า ฟ้าเปิดแล้วนะทุกคน นี่ ฟ้ากำลังเริ่มเปิดแล้วนี่คุณเด้อมองซ้อมเฮาอยู่คุณเด้อพี่น้อง